สวัสดีค่ะ ขายอะไรคะ
ไข่พี่จ้า
อ่า โอเค ทำให้สุกๆเลยนะคะ มีไข่ดาวด้วยไหมคะ ไข่ดาวทอดไข่ดาวให้ด้วยนะคะ
ไข่หล่น
แล้วเก็บขึ้นใหม่ค่ะ สุกหรือยังคะ
สุดแล้วจ้ะ
ใส่จานให้หน่อยค่ะ ไข่ดาว อันนี้อะไรคะเนี่ย
ไข่ดาว
ค่ะ จ่ายตังค์หน่อยค่ะบัตรเครดิตนะคะ เท่าไหร่คะ
เสีย110 บาท
เท่าไหร่นะ
110 บาทจ้ะ
110 บาท โอเค มันต้องเซ็นไหมคะ ต้องเซ็นชื่อไหมคะ
ได้
มองหน้าคนซื้อด้วยสิคะ เซ็นชื่อหน่อยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่ บ๊ายบาย
แม่ไหนขอดูหน่อย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย